ค่ะ แล้วก็มาถึงสถานที่สะพานนาคราชนะคะ ซึ่งมีอายุ สองพัน กว่าปีแล้วนะคะ เป็นของเก่าดั้งเดิมนะคะ ที่มีมา ค่ะ ขึ้นมาสะพานนาคราช มีนาคฝั่งละสี่ตัวนะคะ นาคห้าเศียร นะคะ เป็นของเก่าดั้งเดิมตั้งแต่เก่าเลยนะคะ บางตัวก็ได้แตกหัก บางตัวก็ยังเป็นสภาพสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะมี เอ่อ ภาพสลักบัวแปดกลีบนะคะ สลักไว้ตรงกลาง ซึ่งเป็น ศูนย์กลางของแปดทิศนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปบนเขาไกรลาสในความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ค่ะ เป็นสะพานนาคราชนะคะ ทั้งสี่ทิศเลย
อะไร
ที่เราจะขึ้นไปบนยอดเขา
เกี่ยวกับพวก แสงพระอาทิตย์ตกลงอยู่ตรงนี้แล้วก็มาทำพิธีอะไรอย่างเงี้ย
นี่ค่ะ เขาจะมีเสานะคะ เสาที่ มีหลุมเสาทั้ง เอ่อ ห้า ห้าหลุมนี้หมายถึง เอาไว้ปักไม้นะคะ ซึ่งเป็น
อุดรไม่เคยไม่มีนะแบบเนี้ย
ซึ่งเป็นไม้ อ่า หลังคาทำพิธีนะคะ อ่า นี่ค่ะ เนี่ย มีหลุมเสา เอาไว้ เสียบไม้นะคะ ทำเป็นหลังคา เราจะเดินทางขึ้นสู่ยอดเขา
รถนี่ก็ ถึงละ
ซึ่งเป็นสถานที่เทวาลัยนะคะ
เจ๊สู้ นี่แหละขยายปอด หอมแน่ นี่เป็นการไปกินหลายๆ
บางคนอาจจะสงสัยว่าแท่ง แท่งหินหลุมที่ฝั่งนี้เนี่ย เป็นแท่งหินอะไรนะคะ น่าจะเป็นแท่งหินที่ปัก ธงหรือปัก เครื่องราชอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ของสมัยนั้นนะคะ น่าจะเป็นปักร่มหรือปักอะไรสักอย่างหนึ่ง ปักฉัตรอะไรเงี้ยค่ะ ตามชั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สองฝั่งเลยค่ะ แต่ละชั้นจะมี แต่ละชั้นจะมีเสาหิน ที่ตั้งไว้ตั้ง ธงตั้งฉัตรอะไรเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ จะมีเสาหินไว้ปักธงนะคะ ตามชั้นแต่ละชั้น มาถึงลานพิธี
ทีมงานพนมรุ้งมิวสิก
ค่ะ ก็จะมีสระ บารายนะคะ เล็กๆสี่ บารายอยู่ตรงข้างหน้า สวยงามมากค่ะ เป็นบารายน้ำที่ ไว้ทำพิธีนะคะ ค่ะ ค่ะ อะไรข้างหน้าเอ่อ หน้าบันปราสาท ชั้นแรกนะคะจะพบรูปของพระอิศวร ทรงฤาษีนะคะเป็นรูป พระอิศวร นั่งภาวนานะคะ อยู่หน้าบ้านแรกเลยข้างล่างก็จะเป็นรูปของ พระอินทร์นะคะ อยู่หน้าพระกาฬอยู่อยู่บนเศียรพระกาฬนะคะ ข้างๆก็จะเป็นลาย
เออไอ้แป๋วอีกคนไง
กนกนะคะขึ้นไป แล้วก็เสา กรอบประตู ค่ะสวยงามมากเลยค่ะ เข้าไปข้างในกันต่อแล้วกันนะคะข้างใน หน้าบัน ปราสาทส่วนแรกก็จะเป็นกลีบบัวนะคะ ก็ กำลังสลักเป็นรูปทับหลังแต่ว่ายังสลักไม่เสร็จนะคะ ได้สลักเพียงแค่ ขวดพวงมาลัยแต่ตรงกลางยังไม่เสร็จ ค่ะมีกรอบประตูนะคะสวยงามมากเลย
เนี่ยอยากรู้ว่าข้างในเขาอยู่ตรงนี้
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ ข้างในก็ มีแท่นศิวลึง มีแท่นศิวลึงอยู่แท่นหนึ่งนะคะเป็นหน้าชั้นแรก ซึ่งเป็นศิวลึงน่าจะเป็นศิวลึงสำหรับของ พราหมณ์ ชั้นรองลงมาทำพิธีข้างในนะคะ เป็นฐานศิวลึงข้างในก็จะเป็น เป็นห้อง คาดว่าห้องนี้น่าจะเป็นห้องของเอ่อสถานที่ประดิษฐาน อืม
อ๋อมีค้างคาว
ศิวลึงค่ะ
มีค้างคาว
ห้องทำพิธีมีศิวลึงสองแท่นนะคะอยู่ตรง มณฑปชั้นหน้านะคะ ซึ่งศิวลึงสองแท่นนี้น่าจะเป็นศิวลึง ที่ ทำพิธีของพราหมณ์ ชั้น หลังชั้น ผู้น้อยนะคะ
ค่ะ
นี่เป็นห้องพิธีกรรม คาดว่าศิวลึงสองแท่นนี้น่าจะอยู่ข้างใน ระหว่างสองห้องนี้นะคะแต่ละแท่นนั้น กรอบบนจะเป็นฐานบัวรับหลังคา
ลง อันนี้เข้ามาสู่อุทยานด้านในแล้วค่ะ
ค่ะตอนนี้เรามาสู่ ชั้นกลางนะคะ ชั้นกลาง ซึ่งจะเป็นรูปพระอิศวรนาฏราชนะคะแล้วก็ ข้างล่างจะเป็นรูป พระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะ
อืม
ค่ะก็จะมีสะพานนาคราชนะคะทั้งสี่ ทั้งสี่มุมเพื่อเชื่อม เพื่อเชื่อมระหว่างสองที่นะคะ ระหว่าง
ปู่บอกว่าถ้าไม่อยู่เดี๋ยวไม่ได้
เอ่อ
เอาแม่เข้าเตียงเลย
สวรรค์กับโลกมนุษย์นะคะ ตรงข้างในก็จะเป็น น่าจะเป็น หัวเสารูปพระอินทร์ทรงช้างนะคะ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ อันนี้น่าจะเป็น เสาบัว ข้างในก็จะเป็น โคดนทินะคะ นอนหันหน้าไปยังศิวลึงหมายถึงการเคารพองค์พระอิศวรในสมัย ในศาสนาพราหมณ์ฮินดู อันนี้ ความคาดว่านะคะ ความคาดว่าของกรมศิลปากร เป็นบรรณาลัยเป็นอาคารแผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสนุสเรียกว่าบรรณาลัยหรือห้องสมุด ที่เก็บคัมภีร์หรือว่าหนังสือสำคัญทางศาสนานะคะ แล้วก็จะมี เป็นแท่นข้างในนะคะ เข้าไปดูกันก่อน ข้างในนี้น่าจะมี รูปเคารพขององค์พระแม่สุรัตน์นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นองค์แทนของพระแม่สุรัสวดี ซึ่งเป็นพระแม่แห่งปัญญา อยู่ในหอนี้นะคะเป็นหอเก็บคัมภีร์ค่ะ คัมภีร์ก็น่าจะถูกอ่า ทำเป็นชั้นไม้ไผ่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ วางเรียงกันเก็บไว้ข้างในเนี้ย คัมภีร์ทางศาสนานะคะ จะเข้ามาข้างใน องค์ ปรางประธานนะคะ ก็จะมีรูปพระฤาษี นะคะ ตรงเสาบัวชั้นล่างนะคะ เป็นฤาษีนั่งภาวนา ถือประคำบ้างทำโยคะบ้างนะคะ ก็น่าจะมี ทับหลังอยู่ข้างนี้แต่ว่า ได้หล่นหายนะคะหรืออาจจะยังทำไม่เสร็จก็ยังไม่แน่ใจค่ะ เขามาเจอโคนนทินะคะ นนทิเกศวรเป็น พระโค อ่า อันนี้เป็นของที่ทำขึ้นใหม่นะครับเพราะของเก่านั้นได้เข้าไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ ปีใหม่ เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ต้นบ้านกลางนะคะจะมี ภาพสลัก ซึ่งไม่รู้เป็นภาพอะไรเอ่ย จะมีรูป รากสด อยู่บนคอของช้างเอราวัณอ๋อน่าจะเป็น อินทรชิตแปลงกายเป็นพระอินทร์นะ คาดว่า นะคะ ซึ่ง ปราสาทนี้ก็มีอายุมากกว่า สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้วนะคะ ข้างข้าว ค่ะเข้ามาข้างในเราจะพบกับ แท่งศิวลึงนะคะอยู่ปราสาทกลาง แท่งศิวลึงนี้เป็นแท่งศิวลึงของแทนองค์พระอิศวรสำหรับ การทำพิธีค่ะ แล้วก็จะมี ท่อสูตรนะคะเป็นท่อน้ำ เมื่อทำพิธีเสร็จนะคะ ทำพิธีเสร็จตรงนี้น้ำก็จะไหลลงไปยังท่อสูตรนี้นะคะ ก็จะไหลออกไปยัง ข้างนอกซึ่งเป็น เหมือนกับ การกำ เหมือนกับ เป็น น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลจาก เขาไกรลาสนะคะลงไปยังคงคา เป็นการเปรียบเทียบของศาสนาสมัยนั้นนะคะ ใช่ว่าองค์พระอิศวรเป็นผู้ให้กำเนิด ของโลกนะคะ เนี่ยสถานที่ที่ ท่อสูตรน้ำจะไหลลงไปนู้นนะคะ จะมีท่อสูตรอยู่ เห็นท่อสูตรไหม ค่ะนั่นแหละเป็นท่อสูตรสำหรับ น้ำที่จะไหลออกไปข้างนอก ท่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ค่ะ เดินผ่านมาแล้วก็จะพบ ฐานบัวนะคะแท่น สลักเป็นรูปเทวดานั่งบนพญานาค น่าจะเป็น องค์พระวรุณนะคะซึ่งหมายถึง เทพแห่งน้ำนะคะ จะพบฐานของเทวรูป นะคะเทวรูป ประจำทั้งสี่ทิศนะคะ ของเทวาลัยนี้ เพื่อเฝ้าสถานที่ องค์พระอิศวรนะคะ มีฐานเทวรูปแล้วมีเทวรูปหลงเหลืออยู่แค่หนึ่งองค์ บนหน้าบันก็จะเป็นรูป
อะไร อะไร
ลักษณะน่าจะเป็นเหมือนพระรามยกทัพ คือมีกลุ่ม ลิงนะคะ
ว่าว่ามาอะไร แต่ตา คือไม่มี ขึ้นไม่ได้ เด็กขึ้นไม่ได้
ค่ะหน้าบันแต่ละบันที่เป็นชั้นๆขึ้นไปจะมีรูปสลักนะคะ เป็นเรื่องของมหาภารตะนะคะ นี่มีหอ หอตรงข้ามกันระหว่างหออ่า พระนารายณ์นะคะ จะมีปรางน้อยนะจ๊ะ ปรางน้อย ค่ะ สร้างขึ้นในสถานให้ดูประมาณหลายปลายพุทธศตวรรษที่สิบหกตรงกับศิลปะขอมแบบมาปวนต้นๆมีประตูทางเข้าตะวันออกส่วนยอดสันทวาสยังสร้างไม่เสร็จ บานทิศตะวันออกสลักภาพเรื่องพระกฤษณะยกภูเขาโควัฒนะ ซึ่งเป็นอวตารปางที่แปดของพระวิษณุทับหลังสลักภาพเทพประทับนั่ง เหนือหน้าการมีท่อนพวงมาลัยแบ่งเสี้ยวอันแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของศิลปะแบบครัง ที่ยังคงปรากฏอยู่นะคะนี่ค่ะ ปรางน้อย อาจจะเป็นปราง ปรางหนึ่งที่สำหรับ ไม่แน่ใจนะคะว่า อาจจะเป็นปรางที่ประทับขององค์เทพองค์ใดองค์หนึ่ง อาจจะเป็นพระแม่กาลีนะคะน่าจะคาดว่า อาจจะเป็นสถานที่ ประทับ ของเทวรูปขององค์พระแม่กาลีนะคะ ซึ่งเป็นพระมเหสีขององค์พระอิศวรนั่นเองเนาะ มีแท่น บูชาอยู่ข้างในนะคะ ส่วนองค์นั้นไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมนะคะ วันนี้เรามาที่กันพนมรุ้งนะคะ ปราสาทหินอันสวยงามของชาวไทยนะคะ อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัด จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมกันค่ะ อยากมาก็เชิญได้เลยนะคะ ที่พนมรุ้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มาชมความสวยงามของอ่าสิ่งที่บรรพบุรุษได้ทิ้งเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่าสมัยก่อนนั้นวัฒนธรรมได้รุ่งเรืองขนาดไหนนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยแล้วกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เจอกันทริปหน้าแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ